พร้อมจะเพลงที่ 2 ยัง โอเค
เราจะไปดูดวงอาทิตย์ on a sunny day ทำอะไรด้วยกันอีกนิด to the sun rays Happy all day happy all day Chilling all day chilling all day yeah
ชอบอ่ะอันนี้ชอบ เฮ้ยมันสูงจังวะคีย์นี้เหรอวะเพลงสูงเพลงอะ
สูงมาก
สำหรับผมอะไปเที่ยวมันก็คือเหมือนกับว่า พอเราไปเที่ยวเราจะต้องได้อะไรบางอย่างจากการไปเที่ยว ซึ่งสำหรับผมมันก็คือแบบอยากได้ประสบการณ์ใหม่ๆ
ก็เป็นการไปทริปที่แบบได้ลองทำอะไรใหม่ๆด้วยตัวเอง เช่นแบบนั่งเครื่องไปคนเดียว แล้วก็ไปแบบดิสนีย์คนเดียว ได้ใช้ชีวิตคนเดียวแบบมันได้ feeling อีกแบบครับมันก็จะมีความเหงานิดนึง แต่มันก็มีความแบบความสงบ
เป็นครั้งแรกที่ขับรถไปกับเพื่อนเอง แค่ตกลงกันว่าจะไปบางแสนแต่ว่าไม่ได้วางแผนอะไรกันเลย แล้วก็ระหว่างทริปมันก็มีอะไรเยอะมากแบบว่าเพื่อนหัวแตก <laughs> เพื่อนหัวแตก แล้วก็เพื่อนอีกคนนึงรากฟันเสียวุ่นวายเลยตอนนั้นอะต้องขับรถไปโรงพยาบาลเองด้วยไปเฝ้าเพื่อนเองโทรติดต่ออะไรทุกอย่างเอง
ไปกางเต็นท์นอนกันค้างหนึ่งคืน แล้วก็ระหว่างหนึ่งคืนนั้นมันก็แบบได้กินหมูกระทะแล้วแบบว่า ร้องเพลงฟังเพลงชิลๆแบบโอ้โหเป็นบรรยากาศที่แบบว่า รู้สึกว่าแบบ happy มากแบบว่าลมเย็นๆบนภูเขาอะไรเงี้ยครับแล้วก็ตื่นเช้ามาก็เจอพระอาทิตย์แสงสวยๆอย่างเงี้ยฮะแบบว่าแบบ แบบเป็นอะไรที่แบบว่า
อิ่มเลยนะ
อิ่มอิ่มอิ่มหมูกระทะอะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่ามันก็เป็น moment ดีๆ ในช่วงหนึ่งอะไรเงี้ย
Road trip เป็นอะไรที่เออยากทำมาตลอด แต่ว่า ไม่ค่อยได้ทำกับเพื่อนๆมาก feel แบบว่ารถ convertible แบบว่าเปิดหลังคาแล้วก็เหมือนแบบว่าไปเที่ยวกับเพื่อนๆ เปิดเพลงเสียงดังๆอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆ มันก็คือการที่ตั้งแต่วันแรกที่เราเข้ามาในรายการจนถึงเส้นทางเดบิวต์มันก็เหมือนเป็นถนนเส้นหนึ่งที่เราจะต้องไปให้ถึง เพื่อนก็เป็นคนที่เข้ามาเดินทางร่วมกับเราบนรถคันนั้น
มันก็ดูเป็น road trip แบบตั้งแต่ mission 1ถึง mission 6เหมือนกันนะเหมือนเป็นทริปที่แบบไม่ต้องเตรียมตัวอะไรอะไม่ต้องกลัวอะไรแล้วก็ไปเลย แล้วก็เหมือนแบบมันโชว์ความรู้สึกแบบเราอยู่ด้วยกันแล้วเราทำอะไรด้วยกันเราทำได้หมดอะเราไม่ได้กลัวโลกแล้วเรากล้าทำทุกสิ่งทุกอย่าง
Road trip ของผมมันคือการที่เรา ไม่ได้อยู่กับตัวเองคนเดิม เราได้เปลี่ยนแปลงตัวเองคนเดิมไปเป็นคนที่ดีกว่าเดิม
แรกๆเปิ้ลก็ไม่คิดว่าจะสนิทกับคนที่นี่ขนาดเนี้ยแต่พอเหมือน พอเข้ามารายการเนี้ยเราแบบได้อยู่กับเพื่อนทุกวันได้นอนบ้านเดียวกัน มันเหมือนแบบ เรามี พี่น้อง มาเพิ่มอะ แบบเหมือนทุกคนเป็นครอบครัวไปหมดแล้วอะเปิ้ลรู้สึกว่าเปิ้ลหาความสัมพันธ์แบบนี้ได้ยากมากๆในชีวิตเนี่ย
ผมเองอะเข้ามาทำสิ่งเนี้ยด้วยระยะเวลาที่แบบว่า นานมาก 2 ปี 6 เดือนคร่าวๆ สิ่งหนึ่งที่ อยากจะบอกเลยคือมันไม่ได้มีแบบ shortcut อะมันไม่ได้มีทางลัดที่แบบว่า ทำให้เราถึงปลายทางเลย
มันก็คือการไปเที่ยวกับเพื่อน เราแค่มีกันและกันไปเจอ สิ่งใหม่ ๆ ด้วยกันเจอสิ่งที่เราไม่ได้เตรียมไว้ไม่ได้วางแผนไว้ด้วยกัน มันก็ สนุกไปอีกแบบ มันก็ได้ประสบการณ์ใหม่ ๆ
ระหว่างทางในแต่ละ mission ก็ สอนอะไรผมมา ไม่เหมือนกันเลยในสัก mission แล้วแบบมันทำให้ผมโตขึ้นมาเยอะมาก มันทำให้ผม เข้าใจตัวเองเข้าใจชีวิต
ด้วยความที่เพลง Road Trip มันเป็นการที่ เดินทางไปเรื่อยๆ โดยที่แบบไม่รู้ว่าจุดมุ่งหมายเราคืออะไร มันก็ relate กับช่วงอายุเรา ตอนนี้นะของทุกๆคนเลย
เหมือนสิ่งที่มันน่าจดจำในระหว่างการเดินทางที่เป็น trainee ก็คือสิ่งที่เราเจอ มาด้วยกันกับเพื่อนๆ หรือว่าประสบการณ์ที่เราได้เจอมาด้วยกัน
การเดินทางสำหรับผมมันก็คือ การเดินทางที่แบบผมจะได้เดบิวต์หรือเปล่า ระหว่างทางเป็นเด็กฝึกผมก็ได้เพื่อนใหม่ อุปสรรคสำหรับผมมันก็คือเวลาที่แบบ ผมพัฒนาตัวเอง ได้ไม่เร็วเท่าที่ตัวเองอยากให้มันเป็น แพ้บ้างในบาง mission เกือบจะตกรอบบ้าง แต่มันก็ยังมีแบบความทรงจำดีๆที่ผมรู้สึกว่ามันก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ได้ทำงานกับ คนเก่งๆเยอะแยะแล้วก็ได้เห็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีขึ้นด้วย
สิ่งที่ได้จาก รายการนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันทำให้ผม มีความเป็นแบบ มนุษย์มากขึ้นมั้งครับ แล้วก็พัฒนาในหลาย ๆ อย่าง แต่ก่อนเนี่ยเราจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยแคร์อะไรมาก เราจะเอาตัวเองเป็นหลัก เราจะแบบ ทำยังไงก็ได้ อย่างแต่แบบฉันจะต้อง แบบก้าวไปข้างหน้าให้ได้ แต่ว่าพอมาอยู่ในที่นี้จริง ๆ เนี่ยผมเริ่มมีความแบบ ความรู้สึกแบบเป็นห่วง ความรู้สึกแบบ หวังดี ความรู้สึก เฮ้ย my friend we go together
เนื้อเพลงมีความแบบครีเอทีฟมากๆ แล้วก็มันเป็น detail แบบแต่ละอย่างที่มันจะหาได้จาก road trip จริง ๆ
เพลงนี้มันเป็นเพลงสนุก แล้วผมก็ค่อนข้าง enjoy กับเพลงนี้มากเลยคิดว่าเพลงนี้อาจจะเป็นเพลงที่ทำให้แฟนคลับแบบ น่าจะชอบเพลงนี้ที่สุดมากก็ได้ครับผม
ด้วยความที่มันร้องพุ่งอะแล้วเพลงมันสนุกอะเราจะต้องร้องไงก็ได้ให้มันยังมีความเพราะอยู่
เปอร์เป็นคนแนะนำฮันมาแล้วบอกว่ายิ้มไปร้องไปแล้วมันจะทำให้เสียงสว่างขึ้นแบบเข้ากับ mood เพลงมากขึ้น แล้วก็เสียงพุ่งขึ้น ดูสดใสขึ้น
Happy all day, happy all day, chilling all day, chilling all day, yeah.
ไม่ต้องจัดกระเป๋า ก็แค่เดินต่อไป
เอาที่ไหม
ทุกเรื่อง
เอา
ขอสีชมพู
เอาสีเขียวสีเขียว
เขียวอ่ะ
เอาละ แต่ว่าเมื่อวานท่าเต้นสวยนะ
สวยสวยท่าที่เราคิดเหรอ
ไม่ใช่ไม่ สวยมาก
จริงจริง
เฮ้ยแต่เมื่อวานมันเกิดพี่จินด้วยปะ
ใช่ Happy birthday to you. Happy birthday to you.
อะไรเนี่ย
โอเคได้วอกกี้มา4รสพร้อมกันเลยอ่ะ
นี่5รสเลยเพิ่ม
อ้าวโอเคขอบคุณนะ
อร่อย
เราได้ mood แล้ว happy ไปสำหรับเพลงแบบ road trip อ่ะงั้นเราไปกินท่าเลยไหม
ได้
ไปไป Go Happiness in my body.
มีสี่คนอยู่ตรงนี้ แล้วก็พวกพี่สองคนก็เข้ามาเฮ้ยลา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 
วันนี้เน็กคือแบบ MVP ของกลุ่มเลย เน็กคิดท่ามาได้เยอะมากๆ
เน็กเป็นคนที่แบบเป็นเด็กที่กล้าคิดแล้วมีไอเดียอยู่ตลอดจริงๆแล้วเจค่อนข้างชอบเขาไม่กลัวว่าเขาจะทำออกมาผิดหรือถูกเลยเขาขอนำเสนอก่อนซึ่งเน็กมีตรงนี้สูงมาก
ไม่ต้องจัดกระเป๋า ก็แค่ก้าวออกไป ทุกๆเรื่องที่เกิดมาคือเรื่องใหม่
เพราะอันนี้เป็นสิ่งที่ยากที่สุดของการเป็นศิลปินเหมือนกันเพราะสิ่งส่วนใหญ่เราจะสบายตัวเวลาเต้นเราจะ feel groove มากเกินไปหรือบางคนน้อยเกินไปมันไม่เท่ากัน องศาความละเอียดเก็บความเนี้ยบไม่เท่ากัน พี่ว่าอาจจะต้องลองคุยกันจริงๆเช่นเป่าเครื่องเป่าออกเท่าไหร่เราเคยนั่งวัดกันไหมว่าความออกอะกี่กำมัด ที่เกาหลีเขาเก็บเลยนะว่า1กำมัด2กำมัด3กำมัด3กำมัดใช่ไหม ดึงแค่นี้ไม่พร้อมเอาใหม่เก็บอย่างเงี้ยทุก detail เด็ก แต่เด็กกลุ่มเนี้ยเท่าที่สังเกตก็คือใช้ feeling อารมณ์ว่าประมาณนี้เท่านี้ละกันมันเลยไม่พร้อมกันหรือท่าที่แบบ แค่เนี้ย ก้มองศาไหนเก็บเฉียงเท่าไหร่ เราเคยคุยตรงนี้ไหมอะไรเงี้ยแสดงว่าถ้าไม่เคยคุยพี่ว่าเริ่มมีปัญหาแล้วสำหรับการเป็นกลุ่มใหญ่ที่จะทำให้งาน craft เกิดขึ้นแล้วมันพรีเมียม เด็กต้องเอา mindset นั้นมาพี่รู้สึกว่า mission เนี้ยจะเป็น mission ที่ทำให้น้องเรียนรู้ละกันว่าการเป็นศิลปินอะถ้าจะลง detail ในการที่จะไปไกลในอนาคตอะมันคือการเก็บทุกเม็ดเหมือนเรื่องร้องที่พี่แอมเก็บให้ทุกเม็ดเรื่องเต้นก็ต้องเก็บทุกเม็ดเหมือนกัน เนาะแล้วก็ที่เหลือเป็น feel กับแรงกับอารมณ์เราเชื่อแล้วกันว่าเด็กกลุ่มนี้ทำได้เนาะประมาณนี้ครับ ครับ
รู้สึกว่าก็ดีกว่าพอเราคิดท่ามารวมกันเพราะว่าท่าที่เราแบบว่าคิดเองของทีมเราอะเราอาจจะไม่ได้ถูกใจ100%บางครั้งก็มองเห็นท่าเต้นเขาแล้วก็รู้สึกแบบว่าเฮ้ยท่าเต้นเขามันดีกว่าของเราอีกแล้วครูเจด้าก็เคาะเป็นท่าเต้นเขาเลยก็รู้สึกว่าดีที่เราแบบว่าเอามารวมกันเราจะได้ สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพวกเรา
เราจะซิ่งไปบนถนน like rodeo เราจะเมาจะมันจะล้ม like domino We have no plan we have no plan ไม่ต้องคิดนานถ้าจะพร้อมก็โอเค
พออยู่กับเพื่อนๆเนี่ยการเดินทางยาวๆเนี่ยแบบว่ามันจะรู้สึกสั้นมากพออยู่กับเพื่อนๆเพราะว่ามันสนุกมันต้องอยู่กับคนที่ถูกต้องคนที่เราอยากอยู่ด้วยตั้งแต่เข้ามาในรายการนี้มามันผ่านมา6เดือนแล้วอะรู้สึกว่า6เดือนนี้เป็น6เดือนที่เร็วมากๆในชีวิต
จินรู้สึกว่าพอเราได้มาทำ mission ด้วยกัน ยิ่งเราเข้าใจกันมันทำให้เราสนิทกันขึ้นรักกันขึ้น มันเป็นแบบสิ่งที่เราซื้อไม่ได้มันเป็นความทรงจำที่ดีมากของเรา
แบบแล้วเพลงเนี้ย มันเหมือนเป็นเพลงสนุกอะเพลง happy แบบเพลงที่เราไม่ต้องคิดอะไรมากแบบเวลาอยู่กับเพื่อนเราไม่ต้องคิดอะไรมากเราอยากทำอะไรเราก็ทำ อยากสนุกแค่ไหนเราก็สนุก
ก็เหมือนกับว่าการที่เราแบบอยู่กับเพื่อนบนรถแล้วเรามีความสุขเรา enjoy ระหว่างทางเนี่ยก็ทำให้พวกเราบนรถมีเกิดความแบบความสัมพันธ์ที่แบบแน่นแฟ้นกันมากขึ้นนะครับ
ระหว่างทางเราไม่ได้เดินอยู่คนเดียวนะเราก็ยังมีเพื่อนๆ อีก 23 คนที่แบบมีความฝันเดียวกับเราเพื่อที่แบบเขาอยากจะไปให้ถึงเหมือนเรามีคนที่ต้องลงรถบ้างมีคนที่แบบไม่ได้ขึ้นรถไปต่อกับเราบ้างแต่ว่า สุดท้ายแล้วตอนเราเริ่มมาเราเริ่มมาด้วย24 คน
เป็นทริปที่เติมเต็มชีวิตมากและเป็นประสบการณ์ที่แบบมันจะหาไม่ได้อีกแล้ว
การเดินทางของพวกเราทั้ง 24 คน ไม่ต้องคิดว่า ผลมันจะเป็นยังไงแค่คิดว่าระหว่างทางรายการจะไปถึงเป้าหมายเราอะเรามีความสุขไหมเรา ได้เจอสิ่งใหม่ๆไหม เราได้ break limit ตัวเองอะไรไหมเราได้ก้าวข้าม ขีดจำกัดของเราไหม หรือเราได้เพิ่มเพื่อนใหม่ไหม
สุดท้ายแล้วเหมือนโลกที่เราเดินอยู่ตอนนี้มันมีแค่พวกเรา 24 คน เหมือนเส้นทางนี้มันเป็นเส้นทางที่เป็นเส้นทางตรงยาวๆเลยที่ข้างๆไม่รู้จะเจออะไรบ้างหรือว่า <coughs> วันไหนจะฟ้าผ่าหรือวันไหนจะฝนตกแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราเดินจับมือกัน 24 คน มาตลอด
ผ่านแต่ละ mission ผ่าน ทั้งความสุขทั้งความทุกข์ก็เหมือนผ่านทั้งฝนผ่านทั้งแดดผ่านทั้งอะไรเรื่อยๆแต่เราก็ยัง คงไปด้วยกันเรื่อยๆแหละครับ จนกว่าจะถึงจุดหมาย
ในรายการ 789 Survival อะ เป้าหมายปลายทางคือ stage สุดท้ายแล้ว stage debut ใช่ไหมครับ ฮาร์ดได้อะไรเยอะมากๆตั้งแต่ mission 1จนถึง mission สุดท้ายฮาร์ดได้เรียนรู้ได้ประสบการณ์มากมาย หลายๆอย่างมันไม่ได้เป็นไปตามที่เราวางแผนไว้ไม่ได้เป็นไปตามที่เราเตรียมไว้มันก็ ต้องเดินหน้าต่อไปด้วยสิ่งที่มีณ moment ตอนนั้นซึ่งสิ่งที่มีณ moment ตอนนั้นมันก็มีแค่ตัวเรากับเพื่อนที่เจอสิ่งใหม่ๆนี้ไปพร้อมๆกันครับ
เหมือนหลายๆอย่างที่เราเข้ามาในรายการเราก็ไม่รู้มาก่อน mission หรือว่าตารางหลายๆเรื่องที่เจอเราก็พยายาม take มันให้เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ เดินทางต่อไป
ได้รับประสบการณ์ที่ หาข้างนอกไม่ได้ผมว่าหนึ่งคือมันสอนอะไรผมเยอะนะ เส้นทางเนี่ยรู้จักตัวเองมากขึ้นกล้าคุยกับผู้คนมากขึ้นมั่นใจในตัวเองหรือแบบ ไม่รู้อย่างน้อยผมว่า ผมก็ยิ้มมากขึ้นแล้วกันช่วงเนี้ยครับนี่แหละแบบ789 Survival มันคือ road trip ของผมอะ
ต่อไปนะครับ เชิญทุกคนรับชมโชว์จากเพลง Road Trip จาก 789 Trainee Final 12 เชิญรับชมได้เลยครับ
เราจะไปดูดวงอาทิตย์ on sunny days ทำอะไรด้วยกันอีกนิด to the sun rays.
Happy all day, happy all day, hey. Chilling all day, chilling all day, yeah. เราจะซิ่งไปบนถนน like rodeo เราจะเมาจะมันจะล้ม like domino. We have no plan, we have no plan.
ไม่ต้องคิดนานถ้าจะพร้อมก็โอเค
นี่ไงการเดินทางที่สำคัญ ไม่กลัวเพียงแค่เรานั้นมีกัน หัวใจไม่มีใครมาขวางมันลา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 
หนทางไม่ว่าไกลสักเท่าไรทุกวันทำให้เราพบเรื่องใหม่แค่มองมองตากันก็รู้ใจ
ลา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 
เราจะไปดูดวงอาทิตย์ on sunny days ทำอะไรด้วยกันในนี้ through the sun rays.
Happy all day, happy all day, chilling all day, chilling all day, yeah. เราจะซิ่งไปบนถนน like rodeo เราจะเมาจะมันจะล้ม like domino. We have no plan, we have no plan.
ไม่ต้องจัดกระเป๋า ก็แค่ก้าวออกไป ทุกๆเรื่องที่เกิดมันคือเรื่องใหม่
Yeah, we gonna make it bro.
สิ่งที่เธอกังวลที่เคยแบกไม่ต้องเอามันไป เราจะออกไปลุ้นด้วยกัน
เอ้ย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 เราจะลุยออกไปแบบไม่มี plan แบบไม่มี playlist ทำอะไรก็ทำอย่างนี้ก็ลุยแบบไม่ต้องตีเดท มันบางทีเธอเราจะเจออะไรที่ไม่ได้คาดคิด Drifting away like a feather in the air. To the north, to the south, to the sea, to the world. แม้ว่าที่พบมันจะดีมันจะร้ายทุกความทรงจำมันคงเป็นเรื่องที่สวยงาม
ไม่ต้องจัดกระเป๋า ก็แค่ก้าวออกไป ทุกๆเรื่องที่เกิดมันคือเรื่องใหม่
Yeah, we're gonna make it bro.
สิ่งที่เธอกังวลที่เคยแบกไม่ต้องเอามันไป เราจะออกไปลุ้นด้วยกัน ระหว่างทางก็ได้พบสิ่งที่มีความหมาย ระยะทางเราใช้มันเพื่อวัดหัวใจ
ระหว่างเราก็ได้พบรักที่มากมาย You're the sunshine of my เราจะไปดูดวงอาทิตย์ on sunny days ทำอะไรด้วยกันอีกนิด to the sun rays. Happy all day, happy all day, hey. Chill all day, chill all day, yeah. เราจะไปให้ไกลจนถึงที่ใจต้องการ ไม่ต้องมองกลับไปข้างหลังก็แค่เมื่อวาน Happy all day, happy all day. We can make sure we can have fun all day. Na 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 na. Come on, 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 come on. Na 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 na. Ayo, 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 ayo. Let's go on a trip ด้วยกัน
และเมื่อรายการ 789 Survival จบลงนะครับ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง น้องๆทุกคนต้องมีเส้นทางของตัวเอง ต่างคนต่างจะต้องแยกย้ายกันไปเติบโตครับ